สาบแม่ย้ำใดเนี่ย
กาว่าทุ่งข่อย
แม่
นี่นะคะ
ตื่นปุ๊บเนี่ย
แม่กินข้าวยัง
ตื่นแล้วบอก
ทุกคนกำลัง
ไปไปกินข้าวทุ่งข่อยกับไปลูกไปน้ำกิน
กำลังช่วยกันเก็บของเก็บเสื้อผ้าให้นางนะคะ
แต่ มาบอลแล้วไปแล้วบอก กูบ่ได้เห็นเรากู
กวนกวนกวนไม่ไม่
อันนี้เดี๋ยวอันเสือ
ส่วนไม่ส่วนห้อง
อยู่ห้อง
เอานี่แน่
ไปละสิ
เอาใช่
นี่ชุดนี่ชุดประจำตัวเพิ่น
จุดเด่น
ชุดแดง เมืองได้ล่ะ
ชุดพิธีกร
เยี่ยงอ่ะ
พิธีกร
ของเพิ่น
โอ้ย
โอ้ชุดเตยเพิ่นบักงาม
ถอดปีอยู่บ่บริหาร
เออพับพับใส่หั่นล่ะ
ตอนเฮาลืนๆเนาะ
เอาอันปีดิพง
มันเป็นต่อยใต้กระเป๋า
พวกเล็กๆน้อยๆก็ใส่ตะกร้าไว้
นี่เด้นี่ใช้ได้ถุงเหรอ
ก็ที่เจ้าของบ่หลายอยู่
อ่างเล่า ขโมยอีกคน
เอียงของเราบ่นี่
จากเด้นี่
ไปห้องน้ำหมองได้ซอยแล้วมันอันเบเกอร์มันทีกลง
บ่หู
ดับ
ยกขึ้นแล้วมันก็ดีดลงขึ้นมันแสดงมันมีหมองช็อต
มันหน้ามันฝนตกหน้ามัน
ก็เรียกว่าอุ๊ยมี
นิลุยเฮ็ดให้
หน้าให้คนสั่งให้
โอ้ย
ไปลงแล้วอันนี้กับหมอที่
นิลุยท่าให้เพิ่นเด้ออยู่ไปงาน เก็บกลับมาเอามาไว้หอดห้องเจ้าของบ่เอาถิ่มพร้อมเด้อ
เดี๋ยวเอาสลับกันเรื่องไหวตั้งใด
คุณกระเป๋า นิลุยซื้อให้ของขวัญวันเกิดก็บ่ใส่บ่ใส่จักอันพี่น้อง ยังดีดีเบิดซุอัน พู้นกระเป๋าเพิ่น
อยู่ในกระเป๋าเราหรือเปล่า
เบิ่งแต่ประตูห้องสิล่ะ
มันจังสิบ่มีบ่
อาจจะอยู่ในกระเป๋าตัวน้ำมันอ่ะตัวที่เอาไปไปโรงพยาบาลน้ำ
ไม่ไม่มี
เทเบิ่งแล้วยังสิบ่มีบ่
เมียนให้เรากับ
อยู่ในตู้ในอะไรหรือเปล่า
ทุกคนกำลังช่วยกันเก็บของเก็บเสื้อผ้าให้นางเนาะพี่น้อง
ท่านเมียนท่านเมียนไหนเล่า
ในตู้ในกระเป๋า
เบิ่งติล่ะพู้น
รั่วอยู่บ้าน
มีตั้งแต่เอกสารอันนั้นให้ไม่รื้อแล้ว
กระเป๋าก็บ่เอามาใช้เดะ หมู่ซื้อให้ยังใหม่ใหม่
ถ้าเป็นแนวเอกสารอ่ะเบิง
อยู่
เบิงเบิดอยู่ในกระเป๋ากับบ่มีอันใดมีหยัง
ลิ้นซักลิ้นหยังบอก ลิ้นซักตู้มี
เออ ในตู้บ่มีลิ้นชัก
แต่ฉันเปิดเบิ่งลิ้นซักบ่มีหยัง ในในตู้บ่มีพอฉันเมียนตู้ให้เราแล้วฉันเอาเสื้อผ้า
เอกสารมีบ่ได้
เออล่อไว้
ใส่บ่
เอกสารเลยอันนี้ชุดเต้ยนะ
บ่มีใส่บ่บ่มี
เสื้อผ้าเพิ่นบักหลายพี่น้อง ผู้ใดเอาให้เพิ่นใส่เบิด
เออ
กระเป๋ายังใหม่อยู่บ่ใส่จักเที่ย พู้นกระเป๋านิลุยซื้อให้บ่ใส่จักเทื่อพี่น้อง บ่กล้าใส่เพิ่นว่า บ่ทันได้ใช้มีบ่แหล้วอยู่ในหั้นบ่ทันได้ใช้
มาท่านเกีย
บ่ทันได้แกะใช้อยู่
นุ่งเมียนฟองไหนล่ะ ทุกโลก
จ้ะ เราเรามีที่นอนที่นอน ห้องเลยเป็นแคปมันเนาะ
เตรียมมันออกเราบอก
อันนี้อะไรอ่ะ
พี่น้องเบิ่ง
ไม่รู้บ้าน
หมู่เก็บเสื้อผ้าน้องแพร
มันคืออย่าง
กระเป๋า กระเป๋าไอ้พวกกระเป๋าผ้า
เพิ่นเอาบ่ทันได้ฮอดจ้าบ่ทันได้แกะบ่ใส่ของใหม่ใหม่หมู่ซื้อให้บ่ใส่จักเทื่อ
นี่นี่
อะไรก็ไปทิ้งเลยไปทิ้งหมดกระเป๋า
กระเป๋าผ้า
เพราะอะไรเกียเบิ่งสั่ง กูไปเกียร์แล้ว ยายเกดเดยายเกด ไม่ใช่หลัง สร้างข้าวเผาสร้าง
นี่เอาใส่แล้วนี่ล่ะนี่นี่เบิดเลย นี่ในร่างนี่เป็นชุดเพชรของนางเบิดเลยนี่
แล้วห้องนี้ก็ ห้องนี้ก็สิปิด จะให้นิวตันย้ายออกไปอยู่คอมพิวเตอร์แล้วก็จะปิด ห้องนี้จะปิดเลย เพราะว่า
ปิดบ่ใส่งานเลยแม่นบ่
แมน ถ้าสิเอาผ้ามาสูตรก็สิคือเก่าเพราะว่า
ก็บ่มีผู้เป็นตาเป็นนอนคือเก่านั่นล่ะ
ตามันก็นอกอยู่นี่ก่อนจะป่วยตามันอีตามันก็นอกอยู่นี่
ปิดโลด
แต่พามันไปหาหมอน่ะนะ
อืมปิดโลด
อีเม่ก็นอกอยู่นี่แต่ก่อนน่ะ เล่าถึงนะคะ เรื่องการทีเทส คือเราติดเบอร์หนึ่งถึงยี่สิบแล้วห้องเนี้ยมันตกสิบสาม เอฟซีกระทวงมา หมายเลขสิบสามเขาบ่มีเด้อน้องโรงแรมเขาบ่มี เข้ากันเลยอ่ะเสื้อ เอฟ ซี เข้ากับมาเปลี่ยนเป็นหนึ่งหอดสิบหนึ่งหอดสิบเบิร์ด แต่มันกับ คือแบบมันสองคนแล้วเนี่ยก็เลยตัดสินใจว่าจะปิดเลยไม่ให้ใครนอน ก็คือแม่นบ่ปิดแม่นบ่ล็อกก็จะเอาของมาเก็บเป็นห้องเก็บของสินะ เพราะว่า คือ คนที่เคยเห็นมันนอนหนีสิ ก็บ่มีไผได้อยู่เลยเขาก็ได้ออกไป
ของอาจจะเอาไปไว้เฮือน เตรียมสถานที่ กินข้าวบ่คุณเตอร์ เพิ่มพลังก่อน น้องเอ้ยเมลี่เอ้ย แต่แม่นเนาะเมลี่ พุ่นรถเพิ่นเอ้ย รถก็คือเจ้าของคือหยังนี่ตั่ว ทีมงานกำลังขนของเก็บของขึ้นรถให้เรียบร้อยนะคะ
ที่รถมอไซค์นั่งเข้าไปให้ เฮ้ยมันสั่นเจือน
เอาขึ้นรถไปเลย
ผู้ใดสิขี่ไปบ้าน
คืออยู่หลานถามอยู่ว่าไผขี่บ้านยกมือ
ฉันนี่แหละ
ฮะ
หนูสอนถ่ายมามือก่อนนั่งสู
นี่บ่
เนี่ยมือเขากินข้าว
ไม่
เอาวันที่เรากินข้าวน่ะหนูมากับนางเหรอ
จากอยู่บ้าน นั่นแหละหนูกลับกลับมากับพี่เมย์
อ๋อ แม่เห็นนางย่างมารถอยู่แต่ว่าแม่มันค่าค่าคุย
แล้วหนูก็นั่งขำเล่นกับนาง
ไม่
กัน
ก็จอดตรงนั้น
วันนั้นอ่ะมากอดพ่อแบบไม่จับหำจับอะไรเป็นแปลกๆมาก ไอ้กอดเบาๆนะแล้วก็กันไปอุ้ย
ผู้เที่ยเพิ่นกอดเพิ่นสิกำหำอ้ายปั๊บโลด อ้ายว่ามื้อนั้นกอดซื่อซื่อบ่เฮ็ดหยัง
จริงเหรอแปลกๆมากแปลกแบบ
ทุกคนแปลกหมดตั้งแต่วันซ้อมเต้นแล้ว
วันนั้นแหละวันเต้นวันที่เที่ยงคืน
ใช่เพราะว่าปกตินางจะไม่แบบไม่มีแบบมีความสุขแบบเต้นเต้นอะไรอย่างเงี้ย
เที่ยงคืนไปกินอยู่นู่นอ่ะ ฮะ
ไม่เข้าเลย
ของแม่นั่นล่ะแม่โกะ แม่ซื้อแม่เอาลงมา
คืออะไรเนี่ย
บ่แม่น
ไก่ขาดาว
บ่แม่นไก่มันเก็บไว้กินเดะ
บ่แม่นของมันดอก
แม่ซื้อมา
บอกกินดอกไก่น่ะ
เออ มันบ่กินดอกไก่นั่น
แต่แนวอื่น
นี่เอ้ยนี่ ห้องนอนเพิ่น
แต่อันนี้ก็เดี๋ยวอันนี้ก็
ทีมงานเราก็กำลังช่วยกันนะคะ
อ๋อโอเค โอเคโอเค
พี่น้องซอยๆกันนะคะ เรื่องจัดงานจัดหยังก็สิบอสเป็นเจ้าภาพ บอสก็จะเป็นเจ้าภาพจัดงานทุกอย่างนะคะ ทีมงานเราก็สิ ทีมงานเราก็สิ เป็นเจ้าภาพไปช่วยกันก็สิ เป็นเป็นหลักเลยล่ะพี่น้อง เพราะว่าแม่นาง บอกแล้วว่าจัดงานยายเบิดแล้วนะคะ
อาบน้ำ
ฮะ
อาบน้ำอิหยังมันมีบอ
ไม่อยู่เนี่ย
บ่บ่ เบิดแล้ว เอาอันนี้ก็ให้เรารถเอาเอามาใส่ของผม
ออกกันนำเข้ากับภาพเบิร์ดหรอ แมนภาพใส่ทุกอย่าง
เอาอันแม่ว่าเอาน่ะมาปูเอาเนี่ยมาปูนี่ ขนออกมาแล้วนั่งทับเอาซอยกับ รถขั้นดำรถไหนเอาออกเลย
ตอนเขาลงไปของเราไปหาเนี่ยมาปลูก
เออเอาเนี่ยมาปู
เดี๋ยวไปเอาแนวมาปูนี่ลูก
ซอยกันมันหลาย เดี๋ยวให้เขาเอาเนี่ยมาปูก่อน
อันใดของมันเอาให้มันเบิดโลด
สูบยาพาเซ็ตตัวพาดปั๊บหมดนี่เหรอ สูบยาพาเซ็ตตัวพาดว่าปั๊บหมด
มันบอกทางที่ตัวเพิ่น
เอาเอาผ้ามาปูก่อนลูกแล้วก็ลงแล้วก็พับช่วยกันค่อยเก็บใส่ถุง
มีไว้ถาม
เดี๋ยวอันเขาลงไปเอาอยู่ อัน ทีมกับผู้ใดหลายลงไปเอาอยู่
บิ๊กเวิร์ก มันห่างมันมันบอมีมันเป็นคนละเตี้ยมือ
ก็ห่างมันคือมาห่างเมื่อนี่นะว่าไม้น่ะ
ฝนตกเบิดมือค่ะ
ทุกมือก็คือได้ไปอันปิดไปเปิดอยู่
เห็นบอลมีบอลเล็กอะไร
บ่หูเขาเขาสิหา
เออเช็คระเบิดหมด
เราเคยว่าว่าเงินเก็บเราเบิดเพราะว่าเราเอามาจัดงาน
ที่นอนนี่ก็สิได้เอาไป
แม่เนาะ
เออเราเพิ่นมาจมกับหมู่ฉันอยู่ว่าเงินเก็บเราเบิดเลย เงินใส่ก็บ่มี
เอามาเอามา
แม่นบ่
เอามาเอา
เอาเข้าถุงดำมาอยู่แต่ว่า เอาเนี่ยมาปูก่อนหลักกันค่อยๆพับให้ได้เพราะว่ามันหลายผลออกมาเอาก่อน
มันเบิด
เออทีมทีมกันนั่นไปเอาอยู่
มาแล้ว
อันนี้ก็ซ้ำไม่เงียบอยู่หลัง
กระซ้ำเฮียนนั่นล่ะบ่ได้เมื่อจักเทือซุมื้อนี่ก็บ่เมื่อจักเทืออยู่แตะนี่ล่ะ
แต่ว่ามีไผนอนอยู่พุ่น
แม่น
อยู่นี่มันก็มี หมู่มีครอบครัว
อันนี้กำลังคิดก็คือคือสีขาว
ตู้มันเป็นตู้พิซซ่า
ก็อุ้มมา รถรถเนี่ย ตู้รถไม่ไหม มันล็อกคอไป
บอกอุ้ยเหี้ยลืมของออกมา
นี่นี่เอามาใส่นี่เอามาใส่นี่
ของเพิ่นมาหลายแท้
ซ้ำเฮียนแล้วเนาะนี่เนาะ
ซ้ำเหี้ยหลัง เออที่ออกมาที่ดี
นี่ล่างล่าง
เออเอาขึ้นมาให้มันเบิดนั่นล่ะ
เดี๋ยวว่ามันแยกออกมาเลยตอนชุดเก็บออกล่างนี่เดี๋ยวกระสอบนั่งที่นั่งมาคือ
โอ้หาเพิ่นบักหลายหลายคักหาเพิ่นพุ่นหลายคักสุด
เกือบเต้นแล้วนี่
ไปกินของน้ำมูที่ดีอยู่นี่ไปข้าวเดียวนึงกับเขามาอันนี้
ของเจ้าอ่ะให้นาง
นี่ลุยนี่ลุยเฮ็ดให้เพิ่นเอามาเก็บไว้พร้อมเด้อบ่ว่าทิ่ม
อันนี้ก็กระเป๋าเจ้าซื้อให้เราตัวนี้ใหญ่
กระเป๋าใส่บ่ได้ซื้อให้บอกว่าให้ใส่
บอกล้าใส่
มันบอกกล้าใส่มันบอก
มันอยากเก่า
ไปใส่
มีซื้อให้กระเป๋าใส่
นั่นไง
นั่งบ่ใส่นั่งบ่กล้าใส่กูอยากเก่า
ซื้อให้บ่ใส่
ใส่บ่เป็น
เอาให้
บ้านเกิดมันเป็นถอด
อันนี้ล่ะ
มันกระบาด
เออเอาไป
แม่เล่า
แม่แล้วให้แม่นั่งเออเอาให้แม่นั่งใส่
เสื้อผ้าได้พ่อเผากับเผาแต่ว่าอันไหนพ่อมันงามๆนี่สูตรถอดออกให้ผ้ามันสูตรถอดแล้วซักดีๆส่งขึ้นเหนือบ่อื้อจะพายอยากได้
เอออีหลี
ให้ได้บุญแล้วพร้อมบ่ให้เผาเนาะมลพิษ
ชุดชุดใด
เราต้องเป็น
มันใหม่ๆดีๆนะอีหลี
ทุกอย่างแบบใหม่ แม่น
จะซ้ำมาเฮาเฮ็ดบุญให้
เฮ็ดบุญไปนำเลย
มันนำ มันก็สิได้บุญพร้อม
บ่เผาจริงถ้าพี่บางคนว่าเสียดายก็ต้องเสียดายได้บุญแน่
มันตัดข้าง
นี่ชุดเต้นนี่แยกมาไว้นั่งกัน
เดี๋ยวเสียไปเทใส่กัน
นั่นแหละได้อมดำเรา
นั่งพับไว้อย่างดีบ่แม่นล่าขึ้นมันระบอก
ไม่เที่ยวเอาให้ได้นี่
อืมบักหลาย
ดีตัวนี้เราใส่ประจำ
สุดพังพายเพิ่นนั่นน่ะ เพิ่นมาไก่แท้เด้อนั่นสุดน่ะ
ตัวนี้
ภาพภาพให้มันเลยมันมา